มีรถตู้มารับเราที่โรงแรมเลอเมริเดียนแล้วเราก็จะไป ดำน้ำกันที่เกาะสุรินทร์นะคะ วันนี้วันที่หนึ่งมกรามีรถตู้มารับแล้ว เข้าน้ำก่อนแล้วกัน ตอนนี้ที่ซีสตาร์เป็นแบบจุดดำน้ำนะคะก็คือทุกคนจะมาใส่ตีนกบตรงนี้แล้วก็รอขึ้นเรือ ที่ท่าเรือตรงนี้เนาะ ที่นี่ Sea Star Happy Journey นะคะ ที่ท่าเรือน้ำเค็มก่อนที่จะขึ้นเรือไปที่เกาะอื่นๆ
Exciting หรือว่าตื่นเต้นนิดนึงเต้ขอแนะนำเลยครับวัยรุ่นตอนปลาย
อ่านึกว่าแบบเรียกปลา <laughs> ปลาหนีปลามาปลามา เราขึ้นมาอยู่บนเรือแล้วนี่ อีฟ อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทนะคะ ลมแรงมาก หน้าคือไม่ไหวแล้ว แล้วมันมีแบบขึ้นลงขึ้นลงแบบลมแรงมาก ขึ้นลงแรงมาก ถึงแล้วหมู่บ้านมอร์เกนเมื่อกี้นั่งเรือ ก็คือนั่งเรือมาประมาณชั่วโมงกว่าเลยนะคะ แบบเมาเรือมากแบบขึ้นลงขึ้นลง ถึงหมู่บ้าน
หมดสภาพ
เมาเรือไม่น้อยเมา
หัวมันแบบ เหลือเชื่อเลย เหลือเชื่อเลยเดี๋ยวเข้าน้ำ
เหลือเชื่อ
นั่งข้างหลังมาดู
มาช้อปปิ้ง คราวนี้เปลี่ยนที่นิดนึงเป็นช้อปปิ้งกลางทะเลบนเกาะหมู่บ้านมอร์แกน
หมดสภาพเลย
ทุกคนหมดสภาพ แต่ว่าวิวสวยมากแล้วก็แบบทั้งทางเขาจะมีขายของแล้วก็คือแบบเป็นกำไลแบบเล็กๆเป็นถุงผักน่ารักมาก ผู้ร่วมทริปไม่ไหวแล้ว ตะกี้ทุกคนก็คือแบบหมดสภาพไปหมดแบบเวียนหัว ตอนนี้ก็เลยมาเดินเที่ยวหมู่บ้านคนเดียวนะคะ คือเวลามาอาจจะต้องเตรียมตัวดีกว่านี้ เพราะว่ามาครั้งแรกก็เลยไม่รู้ว่าต้องเตรียมตัวไง แต่ว่าพยายามนั่งหลังเรือไว้ พอนั่งหน้าเรือแล้วมันกระแทกแรงมากแล้วแบบ แล้วแบบ จะเป็นลม
มันบังคับให้ต้องซื้อมัน แต่ตอนหลังคนก็หันมาแท็กซี่กันเยอะ
ที่หมู่เกาะสุรินทร์นี้นะคะ บางคนจะนอนค้างคืน แต่ว่าเรามาแบบ day trip ไปเช้าเย็นกลับ เพราะว่าค้างคืนน่าจะไม่ไหว ไม่กินข้าวเยอะนะ เพราะว่าถ้าสมมุติกินเยอะแล้วไปบนเรือที่มันอย่างนี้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 เป็นสองชั่วโมงมันคงจะอ้วกออกมา ลงได้แบบ ทุกคนมันคือรถไฟเหาะแบบมันก็กระโดดเลยอ่ะ ทริปเกาะสุรินทร์คือเขึ้นขึ้นลงลงอันนี้คือกินยา กินยาแก้เมาเรือไปสองเม็ดแล้วนะคะ
ครอบครัวซีสตาร์ของเราได้อีกนะ เรายินดีต้อนรับ
วันนี้นะคะเราจะมาล่องเรือที่อ่าวพังงาจังหวัด จังหวัดพังงา มีวันนี้เราทำอะไรบ้างนะ
ล่องเรืออ่าวพังงาแล้วก็ไปข้าม
วันนี้เราจะไปล่องเรือที่อ่าวพังงากันค่ะ เป็นสถานที่ที่ทุกคนมาพังงาจะต้องมาเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือด่านศุลกากรเพื่อที่จะขึ้นเรือไปอ่าวพังงานะคะ โปรแกรมวันนี้เราจะนั่งเรือรอบอ่าวพังงาแบบหลายชั่วโมงเลยเนาะ ก่อนที่จะออกเดินทางเราก็ควรจะเข้าห้องน้ำก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่าที่เกาะมันจะมีห้องน้ำหรือเปล่า อันนี้คือเรือ ผู้โดยสารผู้ร่วมทริปได้เข้าไปแล้ว นั่งเข้าไปแล้ว ตอนนี้ยังยิ้มอยู่
หน้าใสผ่องพัน
จากทำงานแล้วหน้าน้ำไม่สาด
ไปแล้ว
ฝั่งนู้นก็ยิ่งเอียงอยู่แม่อีก ไม่น้ำหมวกไม่เป็นไร ระวังตกนะ ตากลมอยู่ เอามาตากลม
เขาหมาจู หมาจูคืออะไรอะ
แต่ถ้าถ้ำออกมาอยู่ถ้ำรอด ถ้าเราไปเรารอดถ้ำ ไม่ทัน
ตอนนี้เรามาถึงที่เขาตะปูแล้วลมแรงมาก ใช้เวลาประมาณนั่งเรือประมาณชั่วโมงหนึ่งเรือมันช้านิดนึง ลมแรงมาก เจ็บข ขาด้วยอ่ะ มันตีขาลมอ่ะ เรือมาจอดที่เขาตะปูนะ แล้วก็จะมีพี่ช่วยเราลงจากเรือนะคะ ไม่งั้นลงไม่ได้ลมแรงมาก จุดถ่ายรูปคือตรงนี้นะคะ
ท่าเยอะชิบหายน้องเบอร์
อันนี้ฉากเหมือนในเรื่อง
The Man with the Golden Gun
มาสามคนเลยสามคนเลย
เรื่องไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 แล้วมาเล่มาเล่ มาเล่มาเล่ กับไรกับไร
หรือพระเอก
Man with the Golden Gun by James Bond Roger Moore
เรามาถ่ายรูปกับป้ายชื่อเกาะ ชื่อเกาะอะไรกะ เขาตาปู James Bond Island อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาตอนแรกนึกว่ามันชื่อเขาตะปู แต่ว่ามันชื่อเขาตาปู เขาตาปูเดิมเป็นส่วนหนึ่งของเกาะต่อมาถูกคลื่นกัดเซาะทำให้ถูกตัดขาดเหลือเป็นลักษณะของหินโด่งโดยส่วนฐานจะคอดเกี่ยวคอดกิ่ว และส่วนบนมีขนาดใหญ่กว่าเขาตะปู เขาตะปูเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนื่องจากเกาะนี้เคยเป็นสถานที่ท่องสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดตอนเพชฌฆาตปืนทอง <laughs> คนถ่ายให้ลงไปนอน
ว้าว้าไปแล้ว
เอาซอตุกไงซอตุกถ่ายยัง
เกาะเนี้ยมีแลบต้องไปดูในหนังอีกทีหนึ่งแต่ว่ามาต่อสู้กันที่นี่เป็นแลบแล้วก็ขับรถตีลังกาข้ามคลองด้วยในหนัง
ที่นี่เหรอ
ไม่ที่ในเหมือนในกรุงเทพอ่ะเอ้ยในรังสิตไงเนี่ย
อ๋อ ก็คือที่นี่เป็นฉากแค่
ส่วนหนึ่งเป็นฉากส่วนหนึ่ง
แต่จริงๆเราไม่ได้สร้างห้องแลบที่นี่
คงไม่ได้สร้างแน่นอนใครมานั่งเจาะอุทยานเขาล่ะ
สามการค่ะ
มื้อกลางวันเราแวะกินข้าวที่ร้านนี้ค่ะ มื้อกลางวันเราแวะกินข้าวที่ร้านนี้ก่อน ตอนนี้เรามาถึงที่นี่นะคะ ถ้ำพงช้างนะคะ เขาบอกว่า เขาบอกว่าถ้ำนี้เหมือนช้างค่ะ แล้วเราก็ลอดเข้าไปข้างในเขาไม่ให้ถ่ายรูป เราก็จะล่องเรืออย่างนี้เข้าไปนะคะ แบบคนนี้แต่เราจะทำหน้าแบบโหตื่นเต้นแบบคนนี้ดูหน้าก็รู้ว่าตื่นเต้นมาก แบบเข้าไปในถ้ำนะคะโดยเรือ เรือหนึ่งนั่งสี่คน มันอาจจะข้างในมันอาจจะเป็นเหมือนพุงของช้างหรือเปล่าเลยตั้งชื่อว่าถ้ำพุงช้างค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้ว เขาบอกว่าเขาบอกว่าอาจจะเปียกนิดนึง
Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute.